ปั่นที่นอนบักหมูน้อยอยู่ค่ะ บ่มีคนอยู่นำเลย อุ้มมานำ นี่ปั่นที่นอนเขาอยู่ ที่นอนเหม็นเยี่ยว ผู้ใดเยี่ยวใส่ ผู้ใดเยี่ยวใส่ หนังผาอยู่นี่ หนังผาอยู่นี่เด้อ เด้อ ที่บ่ปล่อยลงน่ะบ่ได้แม่นอนามัย อัน อนามัยจัดนะ บ่ได้ว่าสะอาดมากมายเดะ เพียง เพียงแต่ว่า อ่า เรา เราสิบ่รู้ว่าเขาย่างไปแล้วเรา เขาสิกินนั่นกินนี่นะคะ เพราะเขาเป็นหมาเด็กน้อย หมาเด็กน้อยบ่รู้เรื่องดอก กินเบิดซุอย่างแหม ปะ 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 อาบน้ำบ่ อาบน้ำบ่ อาบน้ำบ่หมู ปกติป้านางสิอาบในกะละมังนี่ค่ะ เพิ่นก็สิยืนเกาะอันขอบกะละมัง เป็นตาเบิ่งเป็นตาเบิ่ง เวลาป้านางอาบให้นะ บ่มีขาตั้งกล้องค่ะ ป้านางบ่ทันมีขาตั้งกล้อง นะ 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 ไอ้หมู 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 ย้านเขาอุ้มไป คาแต่หลับ นอนท่าในแคร่บ่ได้ บ่มีคนอยู่ค่ะ เลยต้องเอามานำ หมู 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 ไอ้หมู หมู หมู นี่ค่ะ เขาจะยืนแบบนี้เวลาเขาอาบน้ำ <laughs> เขาจะยืนแบบนี้ เฮ็ดคือคนเด้ ยืนดีๆ ยืนดีๆ <laughs> ขาสั่น เอายืนดีๆ นี่ค่ะ ป้านางสิจับแบบนี้นะคะ เวลาอาบ แล้วก็ป้านางสิจับแบบนี้ แล้วก็เอามือข้างหนึ่งลูบนะคะ แล้วเขาก็จะยืนแบบนี้ค่ะ ค่ะ เขาก็สิได้เห็นแบบนี้ค่ะ เวลาน้องอาบน้ำ เดี๋ยวป้านางสิอาบให้เขาเจ้าก่อน บ่ บ่มีขาตั้งค่ะ บ่มีขาจับ <laughs> ไอ้หมูน้อย เห็นปะคะ เห็นปะ เห็นปะ มันจับ จับคือเด็กน้อย เห็นปะ <laughs> เอาจับลูก เนี่ย เขาจะยืนจับแบบนี้ค่ะ เวลาป้านางถู ถูตัวนะคะ เนี่ยเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวมื้อหน้ามีขาตั้งกล้อง <laughs> เดี๋ยวสิถ่ายตอนอาบ ให้เบิ่งดีๆ <laughs> เด็กน้อย เหมือนเด็กน้อยเลย ไอ้หมู จะได้สบายตัวค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เราไปเช็ดตัวก่อนค่ะ เดี๋ยว โอ้ หลายอย่างแต่ นี่แน่ ตัวหอมแล้ว อืม อ่ะ คนนู้นไม่หน่อยได้เนี่ย ไม่หน่อย เอาเช็ดตัวให้ดุกดิกพุ่นเนาะ เช็ดตัวก่อน เช็ดตัวก่อน <laughs> อืม เช็ดตัวก่อน เนี่ย อยู่กับปูค่ะ จะเที่ยง <laughs> นี่แน่ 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 เบิ่งเช็ดหูให้ มาเช็ดหูให้ เล่นเด้เล่น กลายเป็นเล่น มาเช็ดหู เช็ดหู เช็ดหูบักหมู ตัวหอมแล้ว ตัวหอมแล้วนะ เขามาขายหยังวงหนึ่ง ข้าวปุ้นบ่ ปลาทู มอเตอร์ไซค์ขี่รถมาขายปลาทูค่ะ เราอยู่ ทุ่งนานะคะ มีรถหยังมาเขาก็สิ เออ <laughs> ลมแล้ว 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 ลม เซโตเฮ็ดเลน เฮ็ดเลน ตีดากเด้ นี่แน่ นี่แน่ เรามาดูการอาบน้ำให้ดุกดิก พอเราดู <laughs> ดุกดิกอาบน้ำเสร็จ แล้วเรามาดูเวอร์ชันนี้ค่ะ เวอร์ชันของ <laughs> พี่โด <laughs> มาดูกัน มาดู มันสิอาบได้อยู่บ่ สิอาบจั่งใดนี่ ชีวิต บ่เกี่ยวเลยกับน้ำ <laughs> ไอ้โดจะไม่ได้ อย่าว่าแกนะ <laughs> บ่ได้ บ่ได้บุลลีแกนะ โด จับอาบ มันแล่นหนีนะคะ จะสิเฮ็ดจั่งใด เออ คือ คือบ่ได้สองมาตรฐานเด้อค่ะ นั่นก็ปกติ ลองจับมันแล้วมันแล่นหนีค่ะ คือโดเขาจะชอบแบบนี้ <laughs> จักสิว่าแนวใดเนาะ บ่ได้สองมาตรฐานเด้อค่ะ เพียงแต่ว่า อันนี้ อันนี้ว่า อันนี้คือเขาเป็นละอ่อนอยู่ เป็นละอ่อน ละอ่อน ละอ่อนดุกดิก ปู่เลาไปเอาหญ้าให้งัวมาค่ะเมื่อกี้ งัวฮ้องเอิ้นว่า เอามา เอามา <laughs> งัวฮ้องเอิ้นว่าเอามา เอามา อันนี้ย่าเดะเป็นคนพาป้านางว่า เสียงฮ้องมัน มันว่าเอามา <laughs> ปู่เลาไปเอาหญ้าให้งัวแล้วค่ะเมื่อกี้ เลาก็กลับมานอน เอนหลัง สถานการณ์เงียบค่ะ บ่าวโทนไปเมืองนะคะ เพราะวันไปธุระอยู่ในบ้าน น่าสิมี มื้ออื่นสิมีงานสังฆทกสังฆทานนี่ล่ะค่ะ น่าสิแม่นประมาณนั้นน่ะ เห็นเพิ่นเว้ากันนะ หลายหมู่บ้านนะคะ หลายหมู่บ้านมานะ มาสังฆทานวัดนั้นวัดนี้รวมตัวกันมาจั่งซี้นะคะ ประเพณีบ้านเรานะคะ แม่ป้านางไม่ได้สองมาตรฐาน ป้านางไม่ได้สองมาตรฐาน เพียงแต่ไอ้ตัวนี้เนี่ย มันเป็นหมูน้อยอยู่ มันยังไม่โต มันเช็ดหูค่ะ เช็ดหู เช็ดหู <laughs> เช็ดหู <laughs> เขาสบายตัวค่ะ เขาสบายตัว ใช้แชมพู ใช้ไอ้แชมพูอาบน้ำสุนัขน่ะค่ะ แชมพูอาบน้ำหมาน้อยนี่แหละ หมาน้อยหมาใหญ่อาบได้เบิดค่ะ ว่าแต่อาบ ว่าแต่อาบ แม่นบ่ ทนเห็นเล่นกองขี้ดินกองทราย เห็นแล้วว้าย เป็นตานอนบ่หลับ ปิด ปิดไว้ ปิดไว้ อนาจาร ปิดไว้ นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เดี๋ยวจะไปเอาผ้าที่นอนเพิ่นมาตากกันค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆ เขามาให้กำลังใจป้านางทีมหลังบ้านค่ะ ปิดไว้ปิดไว้ มองนี้ เออฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งฝากช่องประวันแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งช่องทองพูนแม่น้อยน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วก็เอียง คันเขียวหลาย มันเป็นยังไงตัวเนี่ย มันเป็นแนวใดเนี่ยคืออยากกัดไปเบิดเนี่ยฮะ ช่องบุญแอลแล้วแต่สิเฮ็ด ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ที่เขามาติดตามนะคะแล้วก็ ซอยเบิ่งย้อนหลังให้ป้านางนำขอบคุณหลายๆนะคะ เบิ่งโฆษณาให้นำได้จ้ะสำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนนะจ้ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ